เวลาเราค้าขายแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นกับที่ไหนนะฮะ ลูกค้าของเราเราเปรียบเสมือนเพื่อนของเรา ก็คือว่าผมจะคิดลูกค้าเหมือนเพื่อนเราเลยเราต้องให้ความจริงใจกับเขาก่อน พอเราจริงใจกับเขาเขาจริงใจกับเราทุกอย่างหลังจากนั้นมันก็จะเป็นแบบว่า มันอยู่กันได้นานอย่างเงี้ยครับเขาก็จะซื้อของจากเราต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็มีปัญหาก็แจ้งเรามาเราแก้ปัญหาให้เขานะครับก็ต้องมีความจริงใจให้เขาก่อนครับ
แล้วมีคู่แข่งไหมคะคู่แข่งเขาทำเขาไม่ทำอย่างเราใช่ไหม
คู่แข่งก็มีจริงๆมีทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศคือคู่แข่งที่สำคัญของเราคือเหมือนต่างประเทศที่มีวัตถุดิบปูเหมือนเรา
อืม อ๋อแต่เรามีความพิเศษ
ซึ่งต่างประเทศราคาถูกกว่าเราด้วยซ้ำแต่ว่าเราอาศัยว่าเราจริงใจกับเขาได้สินค้าที่เหมือนว่าสินค้าที่เรานำเสนอให้เขาขายเขาตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันจะต้องมีคุณภาพที่นิ่งสม่ำเสมอแล้วก็
อืม ความจริงใจ ค่ะ
มีสินค้า support ให้เขาตลอดเวลาเขามีปัญหาอะไรแจ้งเรามาสามารถติดต่อเราได้ตลอดเราตอบกลับเขาได้ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับซึ่งถ้าเราสามารถที่จะยึดใจเขามาอยู่ที่เราได้เนี่ยครับมันก็ไม่ยากแล้วหลังจากนั้นครับผม
อืมค่ะ ค่ะ ได้ค่ะคุณทิติล่ะคะ